สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพวกคุณก็อยู่กับรายการบักอูดเล่าเรื่องอีกเช่นเคย เรื่องในวันนี้เราจะพูดถึงกันคือดาบของกัตนะครับ งั้นผมขออนุญาตไปใช้ภาพประกอบนะครับ นี่คือดาบของกัตนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือดาบ Dragon Slayer ดาบนี้จะมาพร้อมบทความหนึ่งเสมอ คือมันทั้งใหญ่ทั้งยาว และหยาบกระด้างเกินกว่าที่จะเรียกว่าดาบ มันเหมือนแท่งเหล็กซะมากกว่า หมดเท่านี้ครับบทความของดาบ Dragon Slayer คนในเรื่องมันไม่มีใครถือได้นอกจากกัตเพราะว่ามันหนักเกินไปนะสำหรับคนปกติทั่วไป ดาบ Dragon Slayer นั้นตอนแรกไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร แต่ตอนมาหลังๆมีความสามารถพิเศษคือการสามารถสร้างบาดแผลให้ God Hand ได้ ก็อาจจะมีบางคนสงสัยว่า God Hand หน้าตาเป็นยังไง ผมไม่มีรูปให้คุณดูหรอกไปหาดูเองนะ God Hand จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ อยู่ในโลกจิตวิญญาณนะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดมากๆเลย เก่ง แต่มันมาในโลกปกติไม่ได้ใน Berserk อะนะ God Hand จะมีอยู่ด้วยกัน5คนนะ หนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนของกัตด้วย รูปที่ผมเอามาให้ดูนะ เป็นรูปก่อนที่ไอ้เพื่อนของกัตจะกลายเป็น God Hand เพื่อนของกัตชื่อกีฟีนะเผื่อใครไม่รู้ ดาบ Dragon Slayer ถูกสร้างโดยช่างตีเหล็กคนหนึ่ง ที่เขาทำงานให้ขุนนางอะนะ แต่ว่าพวกขุนนางอะมันอยากได้ไอ้ดาบฆ่ามังกร ดาบ Dragon Slayer แบบสวยๆนะ แต่ช่างตีเหล็กมันดันพิเรนแบบอยากทำให้มันฆ่ามังกรได้จริงๆเลยสร้างแบบใหญ่มา ก็อาจมีคนสงสัยว่าดาบ Dragon Slayer สามารถฆ่ามังกรได้จริงๆไหม อันนี้ผมไม่รู้ เพราะในเรื่องปกติมันก็ไม่มีมังกรมานะยกเว้น ไอ้ Astral World กับโลกปกติของ Berserk อะไปผสมรวมกัน ก็สามารถทำให้สัตว์ในตำนานมาอยู่ในโลกปกติของ Berserk ได้ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ไฮด้ามังกรนะ เอาแล้วนะก็จบไปเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอบคุณคนที่มาดูด้วย หรืออาจไม่มีเลยอ่ะผมไม่รู้นะ ก็ต้องขอลาด้วยทีนี้ถ้าพวกคุณอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้